สุดปัง น้องเรซซิ่งเชื้อไม่ทิ้งแถวตีบทแตกปะทะรุ่นใหญ่ไม่ตายกล้อง เติบโตอย่างมีคุณภาพ ฉายแววอนาคตไกล สำหรับน้องเรซซิ่ง วัยหกขวบลูกชายของสุดที่รักแพทณปภา ที่ล่าสุดได้ลองชิมลางงานแสดงครั้งแรกในละครฟอร์มยักษ์เรื่อง สงครามเงิน ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ โดยงานนี้น้องเรซซิ่งรับบทเป็น อาร์ม ซึ่งทำออกมาได้ดีเกินคาด acting ได้ใจแฟนละครไปเต็มๆ โดยเฉพาะฉากซีนใหญ่ร่วมโต๊ะอาหารกับนักแสดงฝีมือเก่าทั้ง อาดาวดวงดาว และป๊อกปิยธิดา เรียกได้ว่าไม่จมไม่หายไม่ตายกล้องถอดแม่แพทมาเป๊ะ สมเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นชัดๆ แฟนๆ สามารถติดตามความน่ารักของเรซซิ่งในละครดราม่าสะท้อนสังคม สงครามเงิน ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่